สวัสดีวันเด็กนะครับ ก็อยากให้เด็กๆทุกคนเป็นกำลังของชาตินะครับ แล้วก็มีการพัฒนาการเรียนรู้ได้มีการพบปะในสิ่งใหม่ๆนะครับ เราจะสนับสนุนการเรียนรู้ที่ไม่จำกัดกรอบนะครับ อยากให้เด็กได้เจอกับสิ่งที่หลากหลายที่สุด มีความแปลกใหม่นะครับ เพื่อที่จะทำให้สนับสนุนการเรียนรู้ของเด็กและเยาวชนของประเทศครับ สวัสดีวันเด็กครับ
นายเผ่าภูมิโรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมเยี่ยมชมการจัดกิจกรรม ณ พิพิธบางลำพู พิพิธภัณฑ์เหรียญกษาปณานุรักษ์ และพิพิธตลาดน้อย โดยมีนายชลทิศชัยจันทร์ ผู้อำนวยการกองกษาปณ์ พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่กองส่งเสริมและพัฒนาทรัพย์สินมีค่าของรัฐให้การต้อนรับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนายเผ่าภูมิโรจนสกุลได้ร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อป รักโลก กิจกรรมฐานเกมต่างๆ เช่น ตอบคำถามชิงรางวัล เกมตักไข่ชิงโชค กิจกรรมการจับฉลากของรางวัล ให้กับเด็กและเยาวชนในชุมชนบางลำพู ที่พิพิธบางลำพู ถนนพระสุเมรุ แขวงชนะสงคราม เขตพระนคร กรุงเทพ เป็นที่แรก ต่อมาเดินทางเข้าร่วมกิจกรรมที่พิพิธภัณฑ์เหรียญกษาปณานุรักษ์ที่อยู่ไม่ไกลจากจุดเดิม ซึ่งที่นี่ได้จัดกิจกรรมไฟคอย ล่าหาเหรียญ กิจกรรมแมทคอย จับคู่เหรียญ กิจกรรมแฟนพันธุ์แท้พิพิธภัณฑ์ กิจกรรมระบายสีในจินตนาการ บรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนาน เป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆ และผู้ปกครองที่มาเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ จากนั้นเดินทางต่อไปยังพิพิธตลาดน้อย เขตสัมพันธวงศ์ กรุงเทพมหานคร บรรยากาศที่นี่คึกคักไปด้วยการออกร้านผลิตภัณฑ์จากชุมชนของชาวชุมชนตลาดน้อย รวมถึงกิจกรรมระบายสี เสริมสร้างจินตนาการให้กับเด็กๆ และกิจกรรมการแสดงจากเด็กและเยาวชนในชุมชนตลาดน้อย
ครับว่าวันนี้ได้มีโอกาสมาตรวจเยี่ยมสามพิพิธภัณฑ์ของกรมธนารักษ์นะครับที่ได้มีส่วนร่วมในการจัดงานวันเด็กขึ้นนะครับก็โดยภาพรวมมีความคึกคักนะครับแล้วก็มีการที่จัดกิจกรรมต่างๆให้เด็กได้เรียนรู้ต่างๆนะครับซึ่งก็เป็นกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายนะครับแล้วก็ตรงกับความต้องการของเด็กไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวาดภาพการ วาดบนเซรามิกนะครับการมีให้เป็นเรือถีบอยู่ในแม่น้ำนะครับแล้วก็มีการแสดงอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ให้ชมพิพิธภัณฑ์ได้เปิดให้เข้าชมฟรีทั้งสามพิพิธภัณฑ์นะครับก็เป็นเสริมในการเรียนรู้ในการที่จะทำให้เด็กได้มีการเรียนรู้แล้วก็ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของการสร้างรากฐานที่ดีให้กับเยาวชนนะครับก็เป็นการจัดกิจกรรมที่ดีหลากหลายแล้วก็ทำให้เด็กได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ
กรมธนารักษ์มอบความสุข ความสนุก แฝงความรู้ผ่านกิจกรรมต่างๆ ให้กับเด็กๆและเยาวชน ในวันเด็กปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์สำหรับเด็กและเยาวชน รวมถึงสร้างรอยยิ้มของผู้ปกครองที่เข้ามาเยี่ยมชมและร่วมงานในปีนี้อีกด้วย
สนุกค่ะ ก็เป็นกิจกรรมที่ทำแล้วแบบว่าได้ผ่อนคลายค่ะ ได้แบบเรียนรู้สิ่งต่างๆ มากมายที่เรายังไม่เคยเรียนรู้ ได้มาอยู่กับพี่ๆ ได้มาวาดรูป ได้มาเพ้นท์ได้มาแปะเทททูแบบนี้ด้วยค่ะ อยากให้จัดแบบนี้แบบว่าทุกๆ ปีเลยค่ะ เพราะรู้สึกว่าเป็นความรู้ใหม่ๆ มากๆเลยค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่จัดงานแบบนี้ให้พวกหนูเด็กๆ และเยาวชนทุกคนนะคะ เหมือนได้เปิดโลกใหม่ของพวกหนูเลยค่ะ ได้ลองทำอะไรสิ่งต่างๆ ที่เราไม่เคยได้ทำค่ะ
ปีนี้ก็สนุกมากค่ะ ยังไงปีหน้าก็เชิญชวนมาทำกิจกรรมที่ตลาดน้อยนี่นะคะ ก็เป็นกิจกรรมดีๆ แล้วก็มีบรรยากาศที่ดีด้วยค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆแม่น้ำเลยค่ะ แล้วก็เด็กก็สนุกสนานกันค่ะ แล้วผู้ผู้ใหญ่ก็ enjoy กับเด็กไปด้วยค่ะ ก็ร่วมกิจกรรมกับเด็กด้วยค่ะ ขอบคุณธนารักษ์นะคะที่จัดงานดีๆสำหรับเด็กๆอะค่ะ